โอ้โหดูวันนี้ลูกผมเรียกร้องซื้อกระทะ คนอื่นเอาตุ๊กตานี่ซื้อขอบอกขอซื้อกระทะ
ซื้อกระทะทอดไข่ ผู้ลากวายุยกขึ้นมาไหมลูก
เร็วไปเชฟเร็ว
โอ้ยจะซื้อกระทะ โอเคโอเค
อ่ะดีๆกระทะเป็นแรกของหนูไง
เชฟกระทะเหล็กแล้วซื้อกระทะกลับบ้าน เอากระตุ๊กตาเอาไปวายุเอากระทะ มันลากไปแล้ววายุเอ้ยเปิดแล้วลูก วายุไปจ่ายตังค์ก่อนนะยังออกไม่ได้
ยังไม่ออกยังไม่ออกอย่าเพิ่ง นี่ทางนู้นจ่ายตังค์ อ้าวย้อนย้อนตีพรพาเอาตามเดินทางแม่ไปเลย เอาไปไปเร็ว ระวังชนพี่เขา no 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 ยุ ดูพี่เขาด้วย ไปเร็ว นี่ทางนี้ ยุ คิวคิว อ่ะหนูเข้าเร็วหนูเข้าเร็ว เดี๋ยวพ่อจ่ายให้